SME สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือในชื่อว่า ISMED เป็นหน่วยชำนาญการและแกนนำองค์กรเครือข่าย ปฏิบัติการพัฒนาขีดความสามารถของ SME พัฒนาผู้ประกอบการรายเดิม และสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ โดยการจัดสนับสนุนกิจกรรมพัฒนา สร้างเครื่องมือการบริการ พัฒนาเครือข่ายหน่วยงาน ISMED สร้างเครือข่าย สนับสนุน และประสานการดำเนินงานของสถาบันการศึกษาร่วมเครือข่าย สร้างองค์ความรู้ ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ให้คำปรึกษา ให้บริการการปรึกษา แนะนำ การปรับปรุงกิจการ ศึกษาวิจัย และรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รับรองมาตรฐานวิชาชีพของบุคลากรที่ให้บริการแก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME ระดับ Beginner โดยในส่วนนี้กิจกรรมต่างๆ จะเน้นไปถึงความเป็นไปได้ในการประกอบการ ทำให้ผู้ที่อยากจะลงทุนมองเห็นความเป็นไปได้ของธุรกิจ ระดับ Intermediate ผู้ประกอบการที่ต้องการจะติดอาวุธให้ตัวเองเพื่อความพร้อมในการแข่งขันในตลาดสากล ระดับ Advanced ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ และต้องการที่จะแบ่งปันเรื่องราวการดำเนินธุรกิจ Creative Economy เน้นไปถึงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ 4 กลุ่มหลัก ได้แก่ มรดกทางวัฒนธรรม ศิลปะ สื่อ งานสร้างสรรค์ตามลักษณะงาน Business ได้แก่ แนวโน้มตลาด การตลาด การพัฒนาวัสดุ การสร้างแบรนด์ และเมื่อนำ Creative Economy มาบวกกับ Business จะเท่ากับช่องทางการตลาดในต่างประเทศ ได้แก่ ตลาดยุโรป ตลาดอเมริกา ตลาดเอเชีย และประเทศอื่นๆ